วันนี้ฤกษ์งามยามดี ผักสลัดของเราพร้อมลงกล่องแล้วครับ เริ่มกันเลยครับ เปิดฝากล่องโฟมเตรียมลงปุ๋ย ใส่ปุ๋ย AB ให้ครบทุกกล่องโฟม หลังจากนั้นเติมน้ำแล้วผสมปุ๋ยกับน้ำให้เข้ากัน มาเริ่มลงกล่องกันเลยครับ Let's go! ข้อควรระวังควรเติมน้ำให้พอดีกับรากของผัก หากน้ำน้อยรากไม่จมน้ำผักอาจจะตายได้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม สนใจสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามได้ครับ ฝากติดตาม BKG Farm Baan Suan แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ